มาอีกสองหนุ่มค่ะดีใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากได้ร่วมงานกันนะคะ ในเพียงชราลัยน้องเตนนท์กับน้องพีท
อืม ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังนะคะสองหนุ่มเขาเมาส์นะคะ ถึงบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็ character นะคะของซีรีส์เรื่องนี้เขาบอกว่าใกล้กับตัวเองมากมากขนาดไหนรวมถึงอ้อนนะคะ
อืม
แม่แม่ด้อมทั้งหลาย อย่าลืมนะคู่นี้เตนนท์กับน้องพีทค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ
รับบทเป็นโยธาครับผม เป็นนักศึกษาฝึกงาน ของบริษัทโซจิวเวลรี่ครับ
ผมครับรับบทเป็นแซมครับจริงๆเป็น รองประธานบริษัทนะน้อง
อุ้ย
ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยนะคุยกับพี่เนี่ย
ผมอยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่นี่เล่นเป็นตัวเองกันหมดทุกคนโดยเฉพาะพี่จุลดิต
จุลดิต
อยากจะเมานิดนึงว่าพี่จุลดิตเนี่ยคือเป็น
ใช่
คนที่เล่นแล้วแบบเหมือนเป็นตัวเองอะ
อืม
ไม่ได้เหมือนนะเป็นตัวเองเลยใช่แล้วผมก็นิดนึงเนาะ
เป็นเลย
ก็นิดนึงก็เป็นตัวเองอาจจะมีคล้ายประมาณ95เนาะ
น่าจะ 99.9
<laughs>
แต่อย่างเราแบบไม่เหมือนเลยเราเป็นตัวละครล้วนๆ
อ๋อไม่เหมือน เออใช่
ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่
น้องใหม่ของที่นี่แต่ไม่ใหม่กับวงการ
ที่นี่ ที่ ก็ด้วยความที่เคยทำงานมาแล้วก็พยายามเอาประสบการณ์มา บอกพีทให้พีทเรียนรู้ว่าต้องทำไงเพราะว่าวันแรกที่น้องมาน้อง ก็รู้สึกเกร็งผมก็พยายามทำให้น้องรีแลกซ์ขึ้นจนทุกวันนี้น้องก็
ใช่
พัฒนาขึ้นเยอะก็ภูมิใจในตัวน้องครับ
ครับผม ก็ในส่วนของผมก็คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกใช่ครับก็ตื่นเต้นมากๆแล้วกดดันตัวเองมากๆว่าจะทำได้ไม่ดีเนาะแต่ว่าด้วยความที่มีพี่ๆคอยดูแลเหมือนที่ผมเคยบอกว่า ก็ออกมาดีครับแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราพัฒนาจากวันแรก จนถึงทุกวันนี้ก็คือภูมิใจในตัวเองมากแล้วก็ขอขอบคุณพี่เตมากที่คอย support ตลอด
ยินดีครับ ยินดีครับน้องชายเราสนิทกันด้วยวัยเราก็ ใกล้ๆกันมันก็จะมีความที่ผมโตกว่าน้องไงครับบางสิ่งบางอย่างก็เรียนรู้มาแล้วก็ เอาสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาใช้ชีวิตร่วมกับน้องอะไรพวกนี้
ใช่ครับก็คือการที่จะมาเล่นอย่างนี้คือตอนแรกอ่ะคือไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยพอมาเล่นปุ๊บเราก็ไปได้เลยคืออันนี้คือผมเริ่มมาผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ครับก็คือการที่เราเริ่มมาคือเราเป็น
ใช่ครับ
partner กันใช่ครับแล้วก็เราก็ต้องแบบคอยแชร์หลายๆอย่างคอยบอกกันจนพอเราสนิทกันทุกอย่างมันถึงจะไปได้
ใช่ ใช่
flow อันนี้คือในส่วนของผมใช่ครับ
วิธีของเราใช่ก็จับตาแน่นอนว่าเพราะคู่เราน่าจะ ขึ้นเทรนเลยล่ะ
เขาเรียกว่ามามืด
มามืดบางทีแบบมาแบบโดยที่ไม่รู้เฮ้ยปุ๊บโผล่ขึ้นมาเลยตกใจ
ก็คือตอนแรกคือเงียบเลย คือยังไม่มีใครรู้จักตอนแรก
แต่ตอนนี้ปุ๊บ
จนถึงตอนนี้ก็คือ
ก็ยังไม่มีใครรู้จักอยู่ดี
ใช่ก็คือค่อยๆมาปุ๊บพอวันที่15ปุ๊บ
โหคนรู้จักเต็มเลย
อ๋อไม่เงียบเหมือนเดิมเอ้ยไม่ใช่
ไม่ อ๋อโอเค
โธ่ก็สุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากติดตามเราแล้วก็ support พวกเรานะครับ
ครับ
เพราะว่าพวกเราก็เป็นหน้าใหม่
หน้าใหม่ในวงการนะครับ
ใช่หน้าใหม่ในวงการแล้วก็
ฝากด้วยครับ
อยากจะให้ทุกคนเอ็นดูครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยครับบ๊ายบาย
สุดยอดนะคะ FC แม่ๆก็ต้องรีบติดตามแล้วล่ะค่ะ
อ้อนขนาดนี้ เออ ใช่ค่ะ